ฉลามเป็นปลา โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และที่ถูกต้องก็คือ หอยทากน่ะเป็นแมลง
ฮะ จะถูกต้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันไม่แน่ใจนะ ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่แมลงนะ
อ๋อ
เออ ฉันก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ
ใช่จริงๆด้วยสิ
ฮะ
เวลาไปจับแมลงแล้วก็เจอหอยทากปนอยู่ด้วยฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ความรู้เรื่องถั่ว นี่โทโมจัง
ฮะ
ถั่วแระน่ะไม่ใช่ถั่วเหลืองนะ
หา
เธอแย่แล้วล่ะโทโมจัง
เอ๊ะ
ความรู้เรื่องถั่ว นี่
ฮะ
ถั่วแระน่ะไม่ใช่ถั่วเหลืองนะ
เอ๋
ไม่ใช่สักหน่อย
ฮะ
เมื่อกี้ฉันพูดว่าความรู้เรื่องถั่วแต่ฉันอยากจะพูดว่าความรู้เกี่ยวกับถั่วมากกว่า
อ๋อ งั้นโทษนะ